สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BoRu Challenger ก่อนเข้าไปเริ่มเรื่องนะครับ ขายของก่อนนะครับ เกียร์สวยๆอย่างนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นนี้นะฮะจัดหาได้ที่ไหนนะครับผมที่ร้าน Parallax เท่านั้นนะครับ เกียร์ดีมีคุณภาพสวยๆอย่างนี้ครับต้องที่ร้าน Parallax เท่านั้นนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาบอกนะครับการ set up เกียร์ตามสไตล์ของ BoRu Challenger นะครับนี่เป็นไงซึ่งการ set up เกียร์ของผมนะครับว่าผมเนี่ยจะใช้อะไรบ้างนะครับเป็นโมเดลไหนมันมีอะไรบ้างนะครับการใช้งานหลักเป็นยังไงนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านของการจัดเกียร์นะครับแต่ที่รู้ๆก็คือว่าอะไรที่มันจำเป็นเนี่ยผมก็เอาตัวนั้นนะใส่เข้าไปนะครับเพื่อการใช้งานและการผมเน้นในการใช้งานนะครับเป็นหลักนะมากกว่าความสวยงามนะครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่หมวกกันก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมขาไนท์ตัวนี้นะครับทำไมผมถึงต้องจัดขาไนท์ตัวนี้มานะครับก็มันจะมีอุปกรณ์ชุดหนึ่งเนี่ยที่มันจะสามารถใส่กับขาเป็นอะแดปเตอร์ละกันอะแดปเตอร์ที่มันจะสามารถใส่กับกล้องพวก action camera นะครับก็ที่เรารู้จักก็คือพวกกล้อง GoPro อะไรพวกนี้ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะผมเลยมองว่าเอ้ยจัดขาไนท์มาใส่ดีกว่าแล้วใส่ติดกล้อง GoPro เนี่ยมันจะดูสวยๆนะครับแล้วมันจะดูมีความเป็น tactical มากยิ่งขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้นะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในบนหมวกตัวนี้นะครับอุปกรณ์ป้องกันนะครับก็จะมีหูฟังแล้วก็แว่นป้องกันของผมเองนะครับต้องบอกก่อนว่าหูฟังเนี่ยที่ผมเนี่ยเอามาเนี่ยเพราะอะไรนะครับซึ่งหูฟังเนี่ยที่ผมต้องจัดมาตัวนี้เนี่ยก็คือเอามาปกป้องในบริเวณของใบหูของผมเองนะครับซึ่งผมเนี่ยก็โดนคุณเจทิสที่เวิลด์เนี่ยยิงเข้ามาเต็มหูเลยยิงเข้ามาเต็มหูเงี้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเอาหูฟังมาด้วยเอามาป้องกันใบหูเนี่ยแล้วก็เสริมความแบบให้มันดูเท่ยิ่งขึ้นนะครับก็เลยเลือกที่ว่าจะจัดมันมาใช้งานส่วนไฟบนนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับแต่ก็จริงๆเนี่ยก็คือผมเวลาตอนเล่น speed mill เนี่ยถ้าอยู่ฝั่งสีเขียวผมจะเปิดสีเขียวถ้าอยู่ฝั่งสีแดงผมก็จะเปิดสีแดงนะครับไว้ที่หลังหมวกจะให้เพื่อนร่วมทีมรู้นะครับว่าผมอยู่สีอะไรจะได้ไม่ต้องมา deny กันทีหลังนะครับนะพอโดนเพื่อน deny เนี่ยรู้สึกเจ็บใจเจ็บใจ <laughs> แล้วก็ส่วนหมวกฟ้าตัวนี้นะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมที่ผมต้องมีหมวกฟ้าเอามาใช้งานเนี่ยก็คือเพื่อที่ป้องกันบริเวณศีรษะนะครับก็ถือว่าผมเนี่ยใช้ตัวนี้แทนหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าเวลาวิ่งใน speed mill เนี่ยบางทีอาจจะมีการลื่นล้มหรืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรก็ได้เนี่ยผมก็เลยต้องแบบว่าเลือกเจ้าหมวกฟ้าเนี่ยมาใช้งานนะครับก็คือแทนหมวกกันน็อกเนี่ยแหละจบจากหมวกฟ้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ เกียร์กันบ้างนะครับซึ่งเกียร์เนี่ยผมใช้เป็นโมเดลของ FCPC V5 นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ Ferro Concept Plate Carrier นั่นเองนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับถุงมือนะครับถุงมือเนี่ยผมใช้เป็นยี่ห้อพิกนะครับเป็นยี่ห้อพิกตัวนี้นะครับซึ่งถุงมือพิกเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการปกป้องบริเวณมือของผมนะครับแต่มันก็ช่วยบ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ก็มีไว้อุ่นใจกว่านะ <laughs> มาดูส่วนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าเนี่ยผมเซตเป็นโดมนะครับผมซึ่งผมก็ใส่ Kangaroo 556 แล้วก็ Kangaroo ขนาด small เข้าไปนะครับไอ้ Kangaroo small ตัวนี้เนี่ยผมก็จะยัดโฟมเอาไว้นะครับเพื่อแบบ ดันทรงเพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้นะไอ้ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยไอ้ Kangaroo ด้านหน้าตรงนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยจะไว้ใส่พวกเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตปืนเป็นแบตกล้องนะครับก็คือจะใส่ไว้ในกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้เลยเวลาจะแบบมีปัญหาหรือแบตหมดอะไรเนี่ยผมก็สามารถหยิบจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่พวกอย่างอื่นก็ได้นะครับของจำเป็นอะไรพวกนี้แต่สำหรับผมเนี่ยผมเอาไว้ใส่แบตพวกแบตกล้องกับแบตปืนนะครับเวลาลง milsim ก็ผมก็ใช้งานประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็เซตเอาไว้ลง milsim ด้วยแหละส่วนถ้าลงสนามเนี่ยผมก็แค่ยัดเจ้าโฟมมาเนี่ยปกติเลยนะครับดันทรงสวยๆต่อมานะครับด้านล่างนะครับ mini danger นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้ใส่เป็น loader นะครับแต่ถ้าเกิดลงสนามปกติโฟมดันทรงนะครับสวยๆนะ <laughs> เจ้าตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้ใส่พวกแบบเป็น loader นะครับซึ่ง loader เนี่ยผมใช้เป็นโอดินนะครับก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยผมก็รูดซิปเอามาใส่แล้วก็ปั่นด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น Cummerbund Assault นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคือคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็อาจจะหาเป็น6x6 มาติดแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ติดนะครับทำไมผมถึงไม่เลือกติดเจ้า 6x6 คืออย่างแรกเลยนะครับผมใส่แล้วผมรู้สึกอึดอัด 2 มันอมเหงื่อเวลาเล่นเนี่ยคือยังไงเหงื่อผมออกอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันอมเหงื่อเข้าไปทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมเนี่ยไม่โอเคกับมันผมเลยถอดมันออกนะครับบนหัวไหล่ตรงนี้นะครับผมก็เลือกใช้เป็น shoulder pad นะครับเอาไว้รองบ่านะครับก็คือรองบ่าฟินๆไปนะครับแต่ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเล่นHPA นะครับผมก็จะร้อยสายเนี่ย เข้ามาตรงนี้ได้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเปิดตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ร้อยสายเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็สายเนี่ยเข้าตำแหน่งปุ๊บผมก็ทำการปิดนะครับก็มีที่มาก็คือเนี่ยเอาไว้ร้อยสายพวกทาง HPA ได้นะครับก็มันมีประโยชน์ตรงนี้แหละมาดูนี้ด้านหลังนะครับผมผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโลวันนะครับไอโลวันตรงนี้เนี่ยผมเอาไว้ทำอะไรผมต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยไม่มีที่เก็บขวดน้ำตอนนั้นเนี่ยตอนที่ผมลง milsim ตึกร้างเนี่ยผมรู้สึกผมหิวน้ำมากนะครับไม่มีน้ำเก็บน้ำไว้ตรงไหนดีต้องหาโลวันมาใส่ซึ่งโลวันเนี่ยมันสามารถเก็บเจ้าขวดน้ำได้นะครับทำให้ผมเนี่ยมีน้ำดื่มตอนระหว่างในแมตช์ของ milsim นะครับผมเลยเลือกที่จะหาโลวันเนี่ยมาติดตรงด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับผมใช้เป็นแฟบนะครับแต่หลายคนเนี่ยถามคำถามนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้พวกเป็นแบบของ ferro ไปเลยอะถ้าผมจะซื้อ ferro มาเนี่ยผมต้องซื้อทั้งหมด2ชิ้นซึ่งผมเล่น HPA ด้วยเนี่ยผมต้องซื้อ ferro ทั้งหมดเนี่ย2ชิ้นมาใส่นะครับแต่ถ้าเกิดผมใช้แฟบตัวนี้เนี่ยผมซื้อชิ้นเดียวจบเลยก็เท่ากับว่าผมประหยัดตังค์ไปได้ครึ่งหนึ่งเลยนะอันนี้ผมพูดจริงๆก็เอาไว้ใส่ถัง HPA นะครับตรงนี้นะนี่เปิดปุ๊บใส่ถังเข้าไปข้อดีของเจ้าแฟบตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาสายเนี่ยออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เห็นนิ้วผมโผล่ไหมนะคือมันเอาเนี่ยสายเนี่ยลอดจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ร้อยเข้ามาที่ไหล่ตรงส่วนนี้นะครับถือว่าดีไหมผมโคตร happy เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวจบของผมเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าแฟบตัวนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับการ set up นะครับตามสไตล์ของ BoRu นะครับซึ่งอันนี้ผมก็บอกอีกรอบนึงนะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกียร์นะครับว่าไอ้จริงๆไอ้ตัวนี้มันมีไว้ใช้ทำอะไรแล้วไอ้จริงๆไอ้ตัวนี้ไว้ควรใส่กับอะไรนะครับคืออันนี้แต่ผมไม่มีความรู้แต่ที่รู้ๆก็คือผมเห็นรู้สึกว่าเอ้ยไอเนี้ยมันสามารถใช้กับ loader ได้ไอ้ตัวนี้มันสามารถเก็บแบตกล้องเก็บอะไรที่แบบมันจำเป็นสำหรับผมอ่ะในการใช้งานได้นะครับในเวลาลง milsim หรือลงสนามนะครับเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับสำหรับผมนะถ้าใครสนใจเกียร์ดีๆพวกนี้นะครับก็แนะนำนะครับที่ร้าน Parallax นะครับผมเกียร์ดีมีคุณภาพก็ต้องที่ร้าน Parallax กันนะครับก็ถ้าใครสนใจพวกเกียร์สวยๆอย่างนี้ก็ติดต่อที่ร้าน Parallax กันได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม